ไม่อนุญาต
อ่าโยมมาเพื่อปกป้องท่านนะคะถ้าเกิดท่านไม่ยอมให้โยมปกป้องเนี่ยเขาก็ต้องทำไปตาม
เอาไว้ตอนบ่ายได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกเรามีทนายอยู่
กระบวนการนะคะ
มีทนายอยู่
ทนายไม่ได้ใช้กับพระธรรมวินัยนะคะ
หืม
ท่านจะเลือกพระธรรมวินัยหรือท่านจะเลือกกฎหมาย
ทำวินัย แล้วท่านท่านทำผิดอะไรล่ะ
ที่ดินตรงนี้มันเป็นเจ้าของคือกรมศิลป์
ฮะ นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่น
เจ้าของที่ไหนหลักฐานไม่มี
ป้าสมป้าสมครับป้าสมครับ ครับ ป้าสมดอนสว่างครับเชิญครับ ไป ไปคุยกับป้าสมครับที่ที่ดินของ
ไม่ไม่เราไม่ได้คุยกับใครเราต้องการคุยกับหลวงพ่อฉลวย
ตรงนี้ เจ้าหลวงพ่อมันเกี่ยวข้องอะไรด้วยล่ะครับ ในประเด็นนี้จะรังวัดวันนี้รังวัดก็คือรังวัดครับ
คือที่ดินเนี่ยมันเกิดอธิกรณ์อยู่มันเกิดพิพาทอยู่เมื่อเกิดข้อพิพาทอยู่เนี่ยท่านยังอยู่เนี่ยมันถือว่าผิดนะคะ
พิพาทยังไงครับ
กรณีพิพาทเนี่ยชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนเรียกร้องคืนเนี่ย
ที่ดินตรงนี้มีสคหนึ่งตั้งแต่สองสี่เก้าแปดนะครับ
เขาไปตรวจสอบสคหนึ่งช่วงนั้นแล้วมันไม่มีชื่อนางสมค่ะ
ก็นางสมเกิดทีหลังนี่ครับ ก็สืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่รุ่นโปคน
มันก็ต้องมีใบสืบทอดต่อไป
คำว่าสืบทอดเอาอธิบายผมฟังหน่อยยังไงครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันนะคะดิฉันไม่พูดถึงเรื่องที่ดิน ดิฉันจะพูด
คำว่าตอนนี้คือขั้นตอนตรงเนี้ย
ดิฉันจะพูดเรื่องพระธรรมวินัย
มันอยู่ในกระบวนการแล้วครับ
ดิฉันจะพูดเรื่องพระธรรมวินัยเท่านั้น
วันนี้ขอให้มาก็คือขอให้คนละเรื่องกันครับ วันนี้มารังวัดก็คือขอไปเรื่องรังวัดเอาให้จบเลย
โอเคครับโอเคครับโอ
เรื่องรังวัด
เนาะ
เคครับ
เนี่ย
รังวัดวันนี้
ครับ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 
นะคะ
ขอรังวัด
ครับครับเข้าใจ
เดี๋ยว
นะครับผม
ครับเข้าใจ
นะคะ เอฟ ไอ โอ เนี่ยเขาดูแลเรื่องรังวัดที่ดิน
ไม่เกี่ยวครับไปครับเชิญครับผม
ตกลงเนี่ยพระฉลวยไม่คุย
ที่ที่ดินมาแล้ว ไม่ใช่คนละประเด็นกันครับ
มาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิฉันพูดเรื่อง
เอางี้
เดี๋ยวน้อง
พระธรรม
เอางี้
น้องขอขออนุญาตนิดหนึ่งนะ
วินัยค่ะ
ครับผม
อ่าตอนนี้พระคุณเจ้าเนี่ยคือญาติโยมจะมาขอพบเนี่ยมันจริงๆแล้วพระเนี่ยต้องมาพบประชาชน คือกิจนิมนต์ของพระเนี่ยต้องต้องต้องมาประชาชน มีความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจเนี่ยมาคุยกับพระเนี่ยพระต้องออกมา
ถ้าเดือดร้อนนะผมไม่ว่า แต่รู้พวกคุณมีเจตนาเรื่องยังไง
ก็นี่เดือดร้อนไงเดือดร้อนที่ที่มาชาวบ้าน
เดือด
ครับผม
เดือดร้อนไง
ร้อนไงคะเดือดร้อนที่ว่า
เรื่องเรื่องอะไรครับ
อันนี้พูดพูดพูดเรื่องความเป็นจริงนะน้องนะพูดความเป็นจริงนะที่ว่าไม่ไม่มามาเนี่ยมาด้วยความชอบธรรม
ชื่อเสียงนั้นมาทำลายสถาบันศาสนา
ครับ เพราะฉะนั้น
ประเด็น
อ่าประเด็นเนี่ยคือ
ดิฉันมาเนี่ยมาปกป้องพระฉลวยนะคะ
ท่านดรจะมาจะมาคุยกับพระ คือไม่ได้ไม่ได้กล่าวร้ายไม่ได้กล่าวโทษไม่ได้ไม่อะไร
ประเด็นประเด็นเรื่องอะไรครับ อยากตามอยากทราบ ประเด็นเอาจริงๆเลยประเด็นเรื่องอะไรใช่
ประเด็นใช่ไหมประเด็นก็
เดี๋ยวนะคะ
ประเด็นเรื่องอะไรครับ
ประเด็นก็คือว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมันเกิดข้อพิพาท
ใช่
โอพิพาทเรื่อง
ครับ
กับใคร
ชาวบ้านนี่ไงคะ
ชาวบ้านยังไงคุณคนไหนครับชื่ออะไร
ชาวบ้านหลุมตะเคียนเจ็ดร้อยกว่าคนที่เขาลงชื่อมอบสิทธิ์ให้กับตัวแทนมามาเรียกร้องคืน
สิทธิอะไรที่ชาวบ้านผม
นั่น สิทธิชุมชน
สิทธิชุมชนรู้ การที่ชุมชนจะพูดว่าสิทธิสิทธิแต่ขอให้
ตกลงเนี่ยคุณจะคุยแทนหลวงพ่อไม่ให้คนไม่ให้หลวงพ่อคุยใช่ไหม
ก็ได้ผมก็คุยก็ได้ครับผม
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาคุยแทนหลวงพ่อ
ผมก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเหมือนกัน
อ๋อนี่มีตัวตนเป็นชื่ออะไรครับผมไม่ได้
ผมชื่อธนาวินบุญจิตครับ
เป็นทนายใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อเป็นทนายของ
หลวงพ่อครับ
เราไม่ได้พูดถึงกฎหมายเราพูดถึงพระธรรมวินัย หลวงพ่อจะเลือกกฎหมายไม่เลือกพระธรรมวินัยใช่ไหม
ก็ทำวินัยของสงฆ์อ่ะมันเลือกใช่ไหม
ถ้าท่านไม่เลือกพระธรรมวินัยแสดงว่าท่านเป็นพระที่ยังครองเรือนอยู่
อืม
ก็คือโมฆะบุรุษคุณจะเลือกแบบไหน
น้องน้องขอขออนุญาตในพบแป๊บหนึ่งท่านท่าน
เอ่อพระธรรมวินัย
อ่ะ
ยืนนิมนต์ก็ได้
นี่ว่าด้วยเรื่องไหนครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อนี่ว่าด้วย
เรื่องไหนครับเรื่องไหน
อธินาทานไง
เรื่องไหน อะไรนะครับ
อืม
อธินาทานตรงไหน
ตรงอืม
เอ่อนิมนต์พระคุณเจ้า
ทรัพย์ที่เขายังไม่มอบให้ที่ดินเขายังไม่มอบให้เป็นสิทธิ์สมบูรณ์เด็ดขาดเนี่ย
ผมว่าเอ่อ ท่านกำลังกำลังจะเรื่อง นิมนต์ไปเชิญ
อ่า
จะ
คืออันนี้ป้าสมเขานิมนต์ให้หลวงพ่อมาอยู่ที่ดินของก็
อ่าผม ก็คือว่าพูดเรื่องศีลเนี่ย ก็คือว่าพระ
ป้าสม
ท่านท่านแต่ตัวผิดสูงแล้วล่ะ
ธรรมวินัยผิดพระธรรมวินัยตรงไหนสองร้อยยี่สิบเอ็ดท่านผิดตรงไหนเหรอ
ท่านอย่าเอาศีลมาอ้างนะครับ
เอาอย่า
อ่า
ความ
อย่าท่าน
ก็ก็โยมยังเอาศีลมา
เป็นพระ
อา
อ้างเอา
ความเป็นพระความเป็นบริสุทธิ์
ทินนาทานดิฉันบอก
อธินาทาน
ของพระนะฮะ
อาทินนาทาน
ตรงไหนล่ะครับอธินาทาน
ทรัพย์สินที่ยังไม่มีการมอบให้อย่างสิทธิ์ขาดเด็ดขาดเนี่ยคุณจะมาใช้ที่ตรงนั้นไม่ได้
ใครมอบให้
ใครก็ได้ที่มอบให้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ท่าน ท่านเอาเอาเอาอะไรที่มันชัดเจนหน่อยอย่าแบบอืมกล่าวรวมๆเลยครับท่านนะ
นางสมเนี่ยอ้างว่าเป็นผู้ครอบครองสคหนึ่ง
ถูกต้องครับ
สคหนึ่งเป็นเพียงสิทธิครอบครองถูกไหม
ถูกต้องครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยที่แปลงนี้เนี่ยพ่อแม่พระฉลวยมาอยู่เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็บอกแต่ต้นแล้วเป็นที่สาธารณะ
มันสาธารณะยังไงอะครับ
เขาบอกแต่ตอนต้นแล้วเป็นที่สาธารณะเอาเป็นว่า
อ่าเขาไม่เป็นไรเอาเอาในเอาในประเด็นดีกว่าถ้าวันเนี้ย
เอาเป็นว่า
ทางอบตอ่ะจะรังวัดว่าอ้างเป็นที่สาธารณะก็รังวัดไปครับ แล้วก็ไปพิสูจน์สิทธิ์กัน ว่าติดตรงไหนมันสรุปแล้วมันเป็นที่ของประชาชนครอบครอง
ตกลงว่าคุณใช้
หรือเป็นที่ของสาธารณะ
คุณใช้สิทธิ์อันไหนที่มาขัดขวางไม่ให้ประชาชนพบพระฉลวย
ให้มันจบตรงนั้นเลย
ท่านใช้สิทธิ์อะไร
แล้วคุณ
คุณใช้สิทธิ์อะไร
อ้าว
ชาว
ใช้
ก็เป็น
บ้านอยากจะมาแค่พบท่าน
สิทธิ์อะไรเอาใช้สิทธิ์
เราเนี่ย
เราก็
รับมอบอำนาจ
คือพุทธ
มา
ไหม
บริษัทสี่เราคือชาวพุทธพุทธบริษัทสี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธแล้วคุณใช้สิทธิ์ของความเป็นนักกฎหมายเนี่ยเอามาคัดค้านไม่ให้ประชาชนพบพระฉลวยเนี่ย
มันก็เป็นสิทธิสิทธิส่วนบุคคลไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มี ส่วนบุคคลท่านต้องลาสิกขาไปก็ใช้สิทธิ์ของประชาชนแต่ตอนนี้ท่านเป็นพระ
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ ถ้าแต่วันนี้ถ้าท่านไม่สะดวก
เมื่อท่านเป็นพระเนี่ยท่านก็อยู่ในศาสนาพุทธหนึ่งในสถาบันศาสนาพุทธก็คือฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี
แล้วมาตะโกนตะโกนโวกเวกโวกเวกแบบเนี้ยครับ
ไม่ได้ตะโกนคุณมาห้ามเราทำไม
อย่างเงี้ยก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของท่าน ท่านแจ้งมาล่วงหน้าหรือเปล่าล่ะครับ
ถามจริงๆเนี่ยพระเนี่ยนะคะอยู่ได้ด้วย
ผมเข้าใจแหละแต่ถ้าใจแหละดูแต่เจตนาพวกท่านมาสิ
ศรัทธาของประชาชน เจตนาดิฉันมาต้องการจะปกป้องท่าน
ในเรื่องอะไรครับ
ถ้าดิฉันไม่ปกป้องท่านน่ะดิฉันไปตรงนั้นแล้วประกาศไปแล้วออกสื่อไลฟ์สดไปแล้ว
ไม่เห็นเมื่อเช้าก็ไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรื่องอทินนาทานการที่จะสร้างใส่เสนาสนะพวกนี้เนี่ยต้องมีคณะสงฆ์สี่คนรับรู้รับทราบท่านทำตรงนี้ไหม
มันเป็นเรื่องของนั้นเขาทำอยู่แล้วครับ
ทำอยู่แล้วเหรอ
ครับผม
มีหลักฐานอะไรว่าท่านทำ
อืมแล้วท่านมีหลักฐานอะไรที่ว่าเขาไม่มีหลักฐานแล้วครับ
การสร้างเสนาสนะแต่ละนั่นอ่ะ
ท่านก็เอามาอากล่าวอ้างพวกเนี้ย
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ที่ดินตรงนี้เนี่ยมันยังทะเลาะกันอยู่เลยอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะ มันยังขัดแย้งกันอยู่เลยอ่ะ
กับใครล่ะครับกับใครอะครับกับใครอะครับ
แล้วท่านก็สร้าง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 เนี่ย กับชาวบ้านไง
ชื่ออะไรอะครับ
ก็บอกแล้วไงชุมชนน่ะ
เอามาชุมชนแล้วเมื่อ
อ่ะชาวบ้านเรามาเยอะแยะท่านไม่เห็นนะครับ
เอาหนาถามชาวบ้านว่าถูกกระทบติดคนไหนสักคนหนึ่งหรือสองคนสามคนที่เขาถูกกระทบติดมาเลยครับว่าวันนี้วัดไปอยู่ในที่ของเขา
เขามีเขามีรายชื่ออยู่แล้ว
ขอ
ไหน
เจ็ดร้อยกว่าคน
ขอให้เขามีสิทธิ์มาตรงนั้นมีไหม
คุณเสืออยู่ไหนคุณเสืออยู่ไหนเนี่ยคุณเสือมายัง
อ่ะคุณเสือมา
ว่าวัดเนี่ยไปอยู่ในที่ของเขากระทบติดของ
ฮะ
คุณเสือไปไหนเนี่ย
เขามีไหมครับ
เออเออ
ทุกวันนี้วัดก็อยู่ในที่ของนางสม
คุณนรินทร์อยู่ไหน
อืม
นางสม
วัดนางสมเนี่ยในที่ดีเขาก็รังวัดไปแล้วเจ้าที่เขาที่ดินเขามารังวัดไปแล้วตามสค ทั้งสามแปลง
ที่ดินของนางสมรังวัดไปได้ด้วยเหรอในเมื่อมีชาวบ้านคัดค้าน
ก็คัดค้านก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาที่เขาจะออกมาเลย
ไม่มันผิดกฎหมายแล้วพี่
อย่าพึ่งที่ให้เขาสรุปออกมาก่อนแล้วให้ศาลตัดสิน
ไม่ต้องพึ่งหรอก ก็ตัดสินอยู่แล้ว
อย่า อย่าใช้คิดอย่าคิดกันเองครับมันมีกระบวนการ
ไม่คิดครับ มันมันก็มีกระบวนการหมดนั่นแหละ
มัน นี่ทุกกระบวนการทุกคนบอกอ่ะพูดมา
อ่
อ่ะ
มัน
า
ของฉันของฉัน
ก็มีกระบวนการ ไม่ใช่ไม่มี
แล้วถ้าไม่
ตก
กระบวนการ
อย่างนั้นจะมีหน่วยงาน
ตกลงว่าพระฉลวยใช้กฎหมายไม่ใช้พระธรรมวินัย ถูกไหม
ไม่ใช่หลักธรรม
ในเวลานี้เนี่ย
เอาในเรื่องอะไรในเรื่องอะไรครับในเรื่องอะไรครับ
ในเวลานี้ก็คือใช้กฎหมายไม่ใช้พระธรรมวินัย
เรื่องอะไรครับ
แล้วทำให้ชาวบ้านเขาเดือดเนื้อร้อนใจทำให้ชาวบ้านเขาเสียทรัพย์ในการจ้างทนายทำให้ชาวบ้านเขาเสียทรัพย์ในการเรียกร้องสมบัติของแผ่นดินคืน
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านทำคิดว่าถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ถูกอยู่แล้วค่ะ
แล้วถูกแล้วทำไมต้องถูกดำเนินคดีอะครับ
ถูกดำเนินคดีเพราะใครอ่ะ
ทำไมมากระทบสิทธิผู้อื่นนะครับ
เพราะว่าเขาฟ้องชาวบ้านการที่พระมาฟ้องชาวบ้านก็อาบัติแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
แล้วทำให้ชาวบ้านเสียเงินไปขึ้นลงขึ้นศาลก็อาบัติแล้วค่ะ
อ่า แล้วถามว่า พระอยู่ใต้กฎหมายไหม
อยู่ใต้กฎหมายแต่อยู่ใต้พระธรรมวินัย
อ่าเมื่อพระถูกถูกกระทบสิทธิ์
เดี๋ยว
พระมีสิทธิ์ที่จะใช้กฎหมายไหมครับคำพิพากษาฎีกาก็มีก่อนที่จะทำอะไร
พระเนี่ย priority priority อันดับแรกของพระเนี่ยคือพระธรรมวินัย
ศึกษาแล้วครับผมครับผมไม่ต้องการเถียงแล้ว
พระธรรมวินัยอยู่อันดับแรกกฎหมายอันดับสอง ถ้าเกิดท่านต้องการจะใช้กฎหมายเป็นใหญ่ท่านก็ต้องลาสิกขามาอยู่ในเพศฆราวาสและใช้กฎหมายนำหน้าเสีย
ไม่เกี่ยวแล้วครับไม่เกี่ยวครับ
แต่ถ้าตราบใดที่ยังครองผ้ากาสาวพัสอยู่เนี่ย
ก็มีพระมีใครพิพากษาฎีกาตัดสินแล้วมีกรณีที่พระเนี่ยถูกละเมิด ถูกใส่ความถูกดูหมิ่นพระก็สามารถมอบอำนาจให้ประชาชนให้คนทั่วไปสามารถดำเนินคดีแทนได้เพื่อปกป้องสิทธิตนเอง พิพากษาฎีกาก็มี
ตกลงไม่คุยพระฉลวยคุณจะคุยแทน
ตัดสินอยู่ แน่นอนคุยได้ครับ
งั้นเราไม่คุยค่ะเพราะว่าไม่มีประโยชน์
อ่าครับผม ครับ
เราต้องการคุยกับพระฉลวยเท่านั้น
ครับถ้าไม่มีประโยชน์ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเราต้องการปกป้องสถาบันพระสงฆ์
เนี่ยถ้าที่คุณมาเนี่ยคุณก็จี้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  ยังไม่เห็นเลยว่าในความเป็น
คือถ้าท่านบริสุทธิ์ใจท่านนิมนต์พระฉลวยออกมา เจรจากับญาติโยมให้จบไปเลยดีกว่า
เขาก็เพียงแค่เพียงแค่อยากจะ
ท่านมาเป็นตัว
ดิฉัน
คุย
กั้นอย่างเงี้ย
ต้องการเคลียร์อธินาทานเท่านั้นแหละ
มัน อืมมันมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ
ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านไม่ทำผิดศีลข้อนี้
แล้วแต่
แทนที่จะเรื่องจะจบง่ายๆครับท่าน ถ้าท่านมายื้อยุดกันไปอย่างเงี้ย พระท่านก็จะผิดพระธรรมวินัยเรื่อยไป บาปก็จะสะสมกับตัวท่านไป และพระที่ยืนยืนเนี่ยฮะ ท่านได้อะไรเนี่ย
โอเคครับ
ท่านก็มีบาปติดตัวทั้งนั้น โยมก็จะมีบาปติดตัว
งั้นผมไม่ไม่ไม่คุยแล้ว
โยมมาโยมได้อะไร
พระอาจารย์พระอาจารย์
เพื่อที่จะทวงคืนผืนแผ่นดินของประเทศไทย
พระอาจารย์ กิริยามารยาทของสงฆ์เนี่ย
ครับ
ระวังหน่อยนะครับ
อืมถูกต้อง
โยมมาด้วยความ เคารพนะครับเคารพศรัทธานะครับยกมือไหว้นะครับเพราะฉะนั้นการกิริยาของพระเนี่ย
ใช่ ครับ
เออ I call you back I call you back I call you back
ก็ พระถามว่าโยมโยมมาโยมได้อะไร
I call you back
เนี่ยตอบพระมาหน่อยสิโยมมาโยมได้อะไร
มันเยอะแยะเลยครับที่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 มาวันนี้
คือจริงๆแล้วนะฮะ
คืออย่างแรกๆล่ะ
อ่า เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งตอบ สมบัติตรงเนี้ยมันเป็นของชุมชน มันเป็นของแผ่นดิน
ผมไม่อยากอยากใช้คำพูดรุนแรง
มันเป็นของคนทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ก็เป็นของของทุกคน
ทำไมจะต้องมาเดือดร้อนเพราะมีพระรูปหนึ่งมาทำแบบนี้ สมควรไหม
ท่านทำอะไรล่ะโยม
แล้วพระรูปหนึ่งเนี่ยทำให้พระอีกสามแสนกว่ารูปเสื่อมเสียเนี่ยสมควรไหม
โยมโยมอย่าเพิ่งสรุปว่า ถ้าแค่รูปเดียวทำให้เสื่อมเสียในเมื่อทางมหาเถรสมาคมก็ยังไม่ได้ มีเอ่อข้อความหรือว่ามีอะไรออกมาที่เป็น
เดี๋ยวนะคะ
เป็นเรื่องแต่โยมมาพูดเปล่าเปล่าเปล่านี่นี่เหรอเป็น
ไม่ได้พูดเปล่าเปล่าเปล่า
พุทธพุทธศาสนิกชนที่ดี
เจ้าคณะจังหวัดรูปเดิมท่านก็เคยมาขอให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว
อืม
แล้วพระในสมาคมของโยมเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสอบอธิกรณ์ในสมัยนั้น
โยมถ้าโยมมีความมั่นใจโยมเชิญ พระพวกนั้นเนี่ยที่ที่โยมบอกว่าที่โยมมั่นใจ
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ที่พระฉลวย
เออใช่ใช่อย่ามาแอบอ้าง
มามาคุย
รูปเดียวเท่านั้น
นะอย่าพูดแบบ
ได้
เอง
นี้ครับ
แต่ถ้าเกิดโยมมาพูดอย่างเงี้ยไม่จบ
ไม่เชิญอย่าพูดมาลอยๆแบบนี้เอาเอาเอาภาพที่ว่าอันเนี้ยมาพูดดีกว่า
ใช่ โยมอย่าพูดลอย
ใช่
ไม่ต้องไปหาพระอะไรไปนิมนต์เจ้าคณะจังหวัดรูปเดิมมาท่านก็รู้แล้ว
ก็นี่มันมาเลยครับ อ่ะก็โยมเออโยมไปนิมนต์
ๆโยมก็นิมนต์มาสิครับ
แล้วทำไมจะต้องรอให้นิมนต์ให้มันยุ่งยาก
มา
อ้าวก็ในเมื่อโยมโยมเป็นผู้เดือดร้อน
การเป็นพระเนี่ยนะคะ
อ่
โยมไป
การเป็น
า
ต้องการที่จะ
พระ คือผู้สละการครองเรือน
เอ่อ ต้องการความถูกต้องถูกไหม
ถูกต้อง
เมื่อสละการครองเรือนจะมาโลภมากในทรัพย์สมบัติของแผ่นดินของผู้อื่นทำไม
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วโยมรู้โยมโยมโยมรู้หรือยังว่าตรงนี้เป็นที่ของอะไร
มันผิด รู้สิ
ศาลสรุปแล้วเหรือ
ไม่รู้จะมาพูดอย่างนี้เหรอ
ศาลสรุปแล้วเหรือ
ไม่ต้องสรุปมันมีหลักฐานชัดเจน
หลักฐานอ่ะหลักฐานตรงไหนที่โยมอ้าง
เรามีหลักฐานที่กล้าพูด
ก็เอามาให้ดูสิครับ
หลักฐานตรงไหนเอามาให้ดูสิครับที่โยมอ้างอ่ะ
มาดูสิครับเอาหลักฐานมาเลย
ของพวกโยมของของพวกคุณก็มี
เอาว่าคือตรงนี้มาทำอะไรเนี่ย วันนี้มาทำอะไร
นิมนต์นิมนต์ผมว่า
เออของที่โยมมี
วันนี้เหรอคะ
<laughs> โยมก็เอามาแสดงสิครับโยมมา
นะฮะ
วันนี้เนี่ย
เราด้วยความ
แสดง
มาคุยกับพระฉลวย
เคารพใน ความเป็นพระของท่านนะฮะท่าน
ค่ะ
อ่าท่านทำแสดงตนไม่เหมาะสมนะฮะ
มาคุยกับพระฉลวย
ผมพูดในนะในฐานะพระ
แล้วถ้าเกิดพวกท่านร่วมกันเท่ากับว่าร่วมอาบัติ
ครับในวัดพระในวัดแต่ท่านกำลังยึดติดตัวเจ้าอาวาสยึดติดอะไรสถานที่
อะไรคืออาบัติ รู้ดีขนาดไหนว่าอะไรอาบัติ อะไรถูกอะไรไม่ถูก
รูปตถาคตจะเป็นผู้ที่ไม่ยึดติดอะไรเลย นะในเมื่อมีข้อพิพาทท่านก็ต้อง
แสดงว่าพวกท่านเป็นเพียงฆราวาสครอง
ถอยห่าง
เพราะว่าแสดง
เรือนเท่านั้นเอง
ออกไป
ตัวให้เหมาะสมเมื่อกี้ผมถอยรถบัสอ่ะ
นี่แหละเพราะเพราะปากแบบนี้ไง
ท่านไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์
โยม
เพราะ
แล้วแบบ
ถ่ายวิดีโอ
ปาก
เนี้ย
บอกว่าเอ้ยจะถ่ายทำไมรู้ไหมพูดกับผมว่าไง
แบบนี้ไงที่ทำให้พระพุทธศาสนามัวหมอง
ถ่ายแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรออ้าวไหนโยมเมื่อกี้ผมจำหน้าได้นะ
ศาสนามัวหมองเป็นเพราะภาพแบบนี้ค่ะไม่ใช่ประชาชน
อ้าว ถามผมดิ
โยมกลับย้อนกลับไป
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
มึงมึงมึง
ดูตัวเองก่อน
นี่นี่
มึงถ่ายหาพ่อมึงแล้วใช่ไหม
เออเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยมึงจะถ่ายทำไม
ย้อนกลับไปดูตัวเองก่อน
นะฮะขอขอขออันนี้เราเราเราไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวแล้วมึง